ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน MMOITEM ที่ค้างคาเอาไว้เป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปเลยอ่ะก็คือที่หายไปก็ อ่าติดสอบติดอะไรพวกนี้นะครับเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่แล้วก็อ่าติดเกมอื่นด้วยนะฮะประเด็นหลักเลยอย่างแรกก็ไปลงตัว MMOITEM มาก่อนนะครับผมคลิปที่แล้วก็น่าจะบอกไปแล้วครับที่ต้องลงอะไรบ้างก็มี MMOITEM กับอ่าไอ้ plugin เสริมของ MMOITEM ครับน่าจะ Maitee'z Lib ไม่ก็ Protocol Lib สักสองสักอันสองอันนี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วนะครับว่าต้องลงอะไรบ้างนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าเรื่องกันเลยพอเราลงมาแล้วเราก็ทำการ reload อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็พิมพ์ mi browse เลยครับเป็นคำสั่งหลักๆที่ใช้ตลอดนะครับผมซึ่งหน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับจะเป็นหน้าหมวดหมู่นะครับผมพวกธนูอาหารหรือว่าอะไรดาบอะไรพวกนี้ครับซึ่งเซิร์ฟสมัยนี้ หนึ่งจุดสิบหก หนึ่งจุดสิบเจ็ด เขาใช้กันแล้วครับผมเขาใช้กันเยอะมากยิ่งเซิร์ฟไทยนี่ก็ยิ่งมีเยอะแล้วผมพวกที่เห็นเขาแบบใส่อะไรวะใส่ resource pack ต่างๆแบบสวยๆ สาม ดี อะไรพวกนี้เขาก็จากที่ผมดูมาส่วนใหญ่ก็ใช้ plugin เนี่ยแหละครับที่เป็นตัวทำไอเทมของเขานะฮะเพราะมันอะไรง่ายๆทำง่ายอะไรด้วยพวกนี้ครับผมอ่ะอย่างแรกเราพิมพ์มาใช่ไหมเป็นหน้าต่างอ่าอันนี้ผมจะมาสอนสร้างดาบก่อนแล้วกันครับ basic สุดๆอ่ากดเข้ามาครับผมแล้วก็จะเห็นเขาว่า create new อ่ะเราก็สร้างเข้ามาเลยมันก็จะให้ตั้งชื่อไอเทมนะผมเราก็ตั้งไปแล้วผมเป็น test ละกันอ่าอันนี้ก็คือดาบที่เราสร้างขึ้นมาครับผมเวลาจะเสกเราก็พิมพ์ตามนี้ครับเอาเมาส์ไปชี้แล้วก็จะเห็นนะครับ fi source แล้วก็ test นะครับผม source นี่คือหมวดหมู่นะผม test ก็คือชื่อไอเทมเราหรือว่าจะคลิกตรงนี้ก็ได้ครับเป็นการเสกต่อมานะผมเรามาเริ่มเข้าประเด็นหลักก็คือพวกไอเครื่องหมายอะไรต่างๆพวกนี้ที่มันมีเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับผมก็คือผมจะเอาเท่าที่ผมรู้นะฮะบางอันก็ลืมไปแล้วว่าทำอะไรได้ครับไม่ได้ใช้นานเหมือนกันนะครับอ่ะอันแรกเลยดีกว่า revision ไอ ดี ก็ อันแรกมาก็ต้องข้ามครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับผมต่อมาเป็น material นะครับผมก็คือคล้ายๆวัสดุของไอไอไอดาบเนี่ยครับสมมติว่าผมจะให้เป็น potato อ่ะ ดาบก็จะกลายเป็นมันฝรั่งไปเลยก็แล้วแต่คุณจะใส่อะไรครับผมแต่ว่าผมเป็น diamond sword อ่ะก็จะกลายเป็นดาบเพชรประมาณนั้นครับผมต่อมา item damage นะครับผมก็เป็นประมาณแบบให้ max durability เราเหลือเท่าไหร่สมมติว่าไอเนี่ยมันเต็มอยู่ที่พันห้าใช่ไหมล่ะผมจะเหลือให้สักอ่าพันสามเราก็ต้องลบไปเท่าไหร่ลบสองร้อยใช่ไหมครับเราเขียนไปมันก็จะขึ้นเป็นแบบพันสองพันสามส่วนพันห้าอะไรประมาณนี้นะฮะต่อมานะครับผมเป็นเป็นตัวหลักที่เขาใช้กับพวกอ่า item adder ที่มันแบบใส่ resource pack อะไรพวกนี้นะครับผม item model ซึ่งก็ต้อง หนึ่งจุดสี่ บวกอยู่แล้วครับผมก็ถ้าใครมีก็เอาก็ใส่เลข ไอ ดี แล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรพวกนี้ก็ผมไม่มีผมก็ไม่ใส่นะฮะต่อมาเป็น max durability เราก็คืออ่า max durability นะครับก็เออก็ในนี้ครับผมใส่สัก ห้าพัน เอาเออห้าร้อยมันก็จะตันแค่ห้าร้อยนะฮะต่อมาเป็น loss when broken ก็คือจะแตกไปเลยเมื่ออยู่ที่ศูนย์ durability หรือเปล่า ถ้าเป็น false ก็คือไม่แตก ถ้าศูนย์เลยก็ถ้าเป็น true ก็คือแตกครับผมต่อมาเป็น display name ก็คือชื่อนั่นเองครับ เราก็ตั้งชื่อตั้งชื่อไอเทมได้ เช่นอ่าดาบทดลองดาบนะครับก็เปลี่ยนชื่อไอเทม ต่อมาคือ lore ครับผม lore ก็คือคำอธิบายไอเทมนะครับผม เช่นอ่าอะไรดีอ่าเราเราก็ตั้งเขียนเราก็เขียนไปอ่า item quest ประมาณนี้นะครับผม เอ็น พี ซี tag ไม่รู้ครับก็ข้ามไป lore format ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อมาเป็น display type เป็นแบบหมวดหมู่ครับ เราจะเปลี่ยนชื่อหมวดหมู่หรือเปล่าแบบสมมติว่ามันเป็นซอสใช่ไหมซอสสีแดงเราอยากให้เป็นสีเขียวแล้วก็ใส่ซอสอะไรอย่างนี้ นะฮะแต่ถ้ามาเปลี่ยนทีละอันก็ยุ่งยากครับ มันมีให้แก้ใน config นะครับผมต่อมาเป็น enchantment นะครับก็ตามชื่อครับ enchant นะครับผม enchant นี่ก็เหมือนจะสุด เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็จำไม่ได้ เก้าหมื่นป่ะเก้าหมื่นไม่ก็เก้าพันครับ โอเคครับ ก็ลองทดลองดูครับผม Hide Enchant ก็ตามชื่อครับ ซ่อนซ่อน Enchant นะครับผม Permission ก็คือแบบต้องการยศอะไรถึงจะใช้ไอเทมนี้ได้ประมาณนั้น ต่อมาเป็นไอเทม particle ก็คือแบบ particle แบบเวลาถืออาวุธเนี่ยหรือว่าสวมใส่มันจะมี particle อะไร ใส่ไปเป็น อันนี้คือเรื่องรูปแบบผมเป็น offset แล้วกัน อันแรกเลย ต่อมาเป็นผมเลือกเป็น flame แล้วกัน particle เป็นแบบรูปแบบไม่ใช่รูปแบบเป็นอ่าสีอะไรของมันอะอ่าเราก็ไปนั่งดูในวิกิได้ครับวิกิมีเพียบก็เมื่อถือก็จะเป็นแบบประมาณนี้เท่ไปเลย ต่อมานะผม disable interaction ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมประมาณคล้ายๆบล็อกต้องแบบมีบล็อกอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช้กับบล็อกอะไรอย่างงี้มั้งต่อมาเป็น disable crafting นะครับผมก็คือจะไม่ให้สามารถผู้เล่น craft อาวุธได้ก็อย่างเช่น ถ้าเป็น false ก็คือ craft ได้ครับผมถ้า true ก็คือ craft ไม่ได้อ่ะก็คือแบบประมาณว่าแบบอ่าถ้าใครงงก็ขออภัยครับแบบจะปิดให้ผู้เล่น craft ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้อ่าอันนี้ก็เหมือนกันครับแบบจะให้ผู้เล่นเผาได้ไหมหรือว่าไอแถบพวกนี้คือแบบลองไปอ่านกันดูครับผม smithing อ่านผิดหรือถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมชาร์จอะไรพวกนี้ก็นั่นแหละครับ ถ้าเปิดถูกก็คือผู้เล่นจะไม่สามารถซ่อมได้ครับถือว่าเป็น repairing อะไรประมาณนี้ อ่ะแล้วก็เปลี่ยนไปหน้าที่ สอง กันเลยนะครับผม disable attack passive นะครับผมแบบประมาณ passive ของอาวุธมั้งแบบอย่างเช่น หนึ่งจุดหก ครับ เวลาตีกับ monster เยอะๆ มันจะเป็นแบบคลื่นดาบประมาณนั้นแหละทุกคนน่าจะเคยเห็น ถ้าใครที่เล่น หนึ่งจุดสิบหก นะครับ ก็แบบประมาณว่าเปิดปิด อ่าเขาเรียกไง จะปิดไม่ให้มันมีคลื่นดาบอะไรอย่างนี้ไหมก็จากที่ผมอ่านๆมานะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม อ่าต่อมาเป็น require level ก็คือต้องการ level เท่าไหร่ถึงจะใช้ดาบนี้ได้นะครับผมต่อมาเป็น require class ก็คือต้องการ class อะไรถึงใช้ดาบนี้ได้ ซึ่งมันใช้คู่กับ plugin น้องของมันนั่นก็คือ MMOcore นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้หน้าใต้คลิปเหมือนเดิม ซึ่งก็ plugin ซื้อเหมือนกันนะครับผม ก็มันมาคู่กันอยู่แล้วไอ้สอง plugin เนี่ย ถ้ามีคู่ก็โอ้โหถือว่าตามชื่อเลยครับ แบบเซิร์ฟ MMO เต็มๆ พูดอย่างนี้เลยก็ได้ครับ ถ้ามีสอง plugin อันนี้ อ่าต่อมาเป็น Attack Damage ก็ตามชื่อครับผม Damage โจมตีอะไรมานี้ Attack Speed ก็ความเร็วในการโจมตี Critical Chance ก็คือโอกาสติดคีนะครับผม Critical Power ก็ความแรงคีอะไรประมาณนี้ มันก็จะนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ใส่มากไปก็ไม่ดี ใส่น้อยไปก็เบาเกินอะไรอย่างนี้ Block Power ก็คือแบบบล็อกพลังเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผม Block Rating คือโอกาสในการบล็อกครับ โอกาสในการบล็อก power เนี่ยครับ ต่อมาเป็น Block Cooldown Reduction ประมาณว่า cooldown บล็อกเมื่อบล็อกอันนี้ไปแล้วอ่ะมันจะติด cooldown เท่าไหร่ประมาณนี้ส่วนเราใส่ block rate ไปสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราไม่ใส่เนี่ยโอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆ ถ้าเราใส่ก็นั่นแหละครับ มี cooldown dodge rate ก็คือโอกาสในการหลบหลีกคือแม่งไม่โดน damage เลยนะครับ dodge cooldown ก็คือ cooldown cooldown การหลบเท่าไหร่ประมาณนี้ไอ้ส่วนไอ้สองนี่ผมไม่ทราบว่า parrying นี่คืออะไรต่อมาเป็น cooldown reduction ก็ไม่ทราบ mana cost ก็คือใช้ mana เท่าไหร่ในการใช้อาวุธครั้งนี้ครับต่อครั้งอ่ะแบบสมมติว่าเราใส่ไปสักสิบ mana ใช่ไหมเมื่อเราฟันดาบหนึ่งครั้งมันก็จะใช้ mana ไปทั้งหมด สิบ เราก็ไม่ต้องใส่ครับ ถ้าใครที่ไม่มี MMOcore นะถ้ามีก็ตามสบายครับ จะใส่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ stamina ก็ด้วยนะผมสองไอ้สองเนี่ยครับแต่ว่าเป็น PVE damage ก็คือพวกสัตว์อะไรพวกนี้ครับ พวกสัตว์บัวหมูหมากาไก่เนี่ยอย่างนี้ฮะ พี พี ก็คือผู้เล่นนะครับผม Weapon Damage ก็ประมาณก็ถ้าเป็นผมผมทำไอเทมผมจะไม่ใส่นะครับ มันเป็นแบบก็คล้ายๆกับ Attack Damage แต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มั้งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลักๆมันคืออะไรต่อมาเป็น Skill Damage ก็คือ อ่าก็คือ skill ครับเป็น skill เมื่อถือวันนี้จะใช้ skill แรงขึ้นอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันผมก็ไม่ใช้นะฮะสำหรับผมนะ คนอื่นก็ลองไปศึกษาดูทีหลังนะครับว่ามันคำนวณอะไรยังไงนะครับ Projectile Damage นะครับผมถ้าจะใส่กับดาบแม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับก็ใส่กับธนูนะฮะแต่ว่า Magic Damage ใส่กับดาบมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับใส่กับคาถาดีกว่า ซึ่งสองนี้ก็จะมีหมวดแยกออกมาอีกทีก็ลองไปหาดูครับพวก wand พวก staff พวก bow อะไรพวกนี้ก็หมวดนั่นแหละครับ Physical Damage นี่เหมือนจะเป็นพวกแบบ damage เจาะเกราะอ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะครับเราข้ามไปก่อนต่อมาเป็น Defense นะผมใส่กับดาบแม่งก็ไม่ได้ช่วยครับเอ้ยหรือว่าช่วยเวลาถือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดว่าช่วยนะอ่าแต่แนะนำใส่กับเกราะดีกว่าครับไปใส่กับดาบเขาก็ไม่น่าใช้กันหรอกต่อมาเป็น Damage Reduction นะผมเป็นประมาณแบบลด damage อะไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้อ่าเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเขาเขียนเปอร์เซ็นต์ไว้อยู่ซึ่งผมก็คำนวณจะบอกคำนวณยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ Fall damage ก็ตามนั้นครับอ่าไอที่กันการตกครับตกจากที่สูงอะไรอย่างนี้ Projectile Damage Reduction ก็คือการลด damage ของธนูครับพวกลูกธนู Snowball ลูกไฟต่างๆอะไรพวกนี้ แต่ว่าเป็น Physical Damage Reduction ก็ลด damage physics ซึ่ง damage physics นี่มันคืออะไรผมไม่รู้อ่ะแบบอะไรตกใส่หัวมั้งแบบทั่งอะไรอย่างงี้ป่ะก็น่าจะประมาณนั้นครับผมส่วน Fire Damage ก็ตามชื่อครับแบบลด damage ไฟ Magic Damage ก็ใช้กับป้องกันเวทต่างๆครับเพราะว่าแบบมันจะมีหมวดคาถาพวกนี้ครับน่าจะป้องกันได้อะไรประมาณนี้ ต่อมาเป็น PVE Damage นะผมก็ลดพวก damage จากม็อบจากหมูหมาไก่ไก่มันก็คงไม่ตีหรอกแต่พวกซอมบี้อะไรประมาณนี้ครับผม PVP ก็จาก player นะครับ Undead ก็พวกซอมบี้พวกอ่าซอมบี้ทะเลทรายอะไรพวกนี้ ส่วน Unbreakable นี้ก็ตามชื่อเหมือนกันครับผมก็คือไม่ให้ไม่ให้มันแตกครับแบบไม่มีมันแตกถ้าเราเปิดก็คือไม่มีมันแตกเลย ถ้าปิดก็นะครับเห็นไหมครับตรงขีด durability เราโอเค ประมาณนี้ครับผม ส่วน item tier เนี่ยครับผมก็จะเป็นประมาณบอกชนชั้นไอเทมอ่าจะพูดไงดีแบบประมาณขั้นไอเทมนะอันนี้คือที่ตัว plugin มันตั้งมาให้ก็จะมีพวก trash ก็คือพวกของขยะครับ common uncommon epic legendary แล้วก็ mythical อะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวผมไปสอนวิธีเปลี่ยนนะฮะมันมีให้ปรับแต่งเล่นได้อยู่ครับผมสมมติว่าอันเนี้ยมันเป็น uncommon สมมติว่าอันเนี้ยมันเป็น uncommon นะครับเราอาจจะไม่ชอบสีมันแล้วก็เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนนะฮะมาอันมาดูอันต่อไปก่อน ต่อมาเป็นไอเทมเซตนะผมผมขอข้ามนะครับประมาณแบบควรถ้าสมมติว่าเราใช้คู่กับเซตอะไรมันก็จะเพิ่มเพิ่มค่าโบนัสอะไรต่างๆนี้มั้งผมจากที่อ่านมานะครับต่อมาเป็น armor ก็เป็นเกราะครับใส่กับเกราะนะฮะ armor toughness เกราะแม่งลด durability อย่างไวอะไรประมาณนี้ครับคล้ายๆแตกง่ายอะไรอย่างนี้ต่อมาเป็นเลือดสูงสุดนะผมก็คือถ้าเราใส่ไปสักยี่สิบเราก็จะมีเลือดเพิ่มมาสักแถวหนึ่งอะไรประมาณนี้ unstackable ซึ่งดาบมัน stack ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราเปิดก็คือมันจะไม่ stack กันหรือว่าเราทำอะไรอะเขาเรียก material ครับพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้อุปกรณ์เสริมใช่ไหมล่ะ จะไม่ให้มัน stack กันเนี้ยเราก็เปิดไปมันก็จะไม่ stack กันนะฮะเอาไว้ใส่พวกไอเทม rare ก็ได้ครับแต่ว่าเป็น max mana ครับถ้าเรามี MMOcore เราก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ หรือว่าจะใส่เพื่อความเท่ก็ได้ครับก็ไม่ก็แล้วแต่ครับผมแต่ว่าเป็น knockback resistance ก็คือต้านทานการกระเด็น ก็คือถ้าเราใส่แล้วก็กระเด็นไม่ได้ครับก็กระเด็นได้อะแต่มันแบบต้านทานประมาณนั้นต่อมาเป็น movement speed ครับตามชื่อคือความไวความเร็วในการวิ่งอะไรประมาณนี้ two hand ก็คือประมาณว่าถือประมาณว่าถือสองมือมันจะมีผลหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มั้งแบบ สมมติเราใส่ให้เวลาถือดาบเนี่ยมันจะบวกเลือด ยี่สิบ ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราไปถือมือที่สองอ่ะมันจะไม่มีผลเราก็น่าจะต้องเปิดอันนี้ ต่อมาเป็น E Q Priority นะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ต่อมาเป็น Require Biome ก็คือต้องการ biome อะไรถึงจะสามารถใช้ไอเทมนี้ได้ เช่นแบบดาบนี้ต้องอยู่ใน biome แบบน้ำเน่าอะไรอย่างนี้ biome ป่า biome หิมะอะไรต่างๆ อ่าแล้วก็ใส่ไปอะไรประมาณนี้ครับผมต่อมาเป็น disable drop on death ก็คือ ก็คือเมื่อเราเปิดปุ๊บเวลาเราตายอ่ะไอ้ดาบนี้จะตกครับผมตกออกจากตัวเราเลยถึงเราจะ keep inventory ก็เถอะมันก็น่าจะ drop ถ้าเราปิดไว้ก็นั่นแหละครับไม่ drop ก็ตามนี้ครับผม ต่อมาเป็น hide durability bar ครับก็ซ่อนเขาเรียกไงซ่อนเออความคงทนอะไรของมัน ต่อมาเป็น permanent effect ก็คือเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ยาได้ เมื่อเวลาเราถือไอเทมนี้หรือว่าใส่สวมใส่ไอเทมนี้นะผมสมมติว่าเราใส่เป็น night อ่า night vision ห้า ห้า ก็คือประมาณ night vision ระดับ ห้า base ห้า คือระดับ ห้า ผมเป็นเวลา ห้า วิ แต่ถ้าเราถือตลอดแม่งก็ค้างอยู่ตลอดนะครับ ต่อมาเป็น grant permission ก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับข้ามไปดีกว่า auto soul bind ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ส่วนตัว สาม อันนี้ผมไม่เคยใช้เลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับผม item cooldown ก็เอาไว้ใส่กับพวก consumable เช่นอ่า apple heal เลือดอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่เข้าไปก็เราจะกิน หนึ่ง ลูกแล้วเรา cooldown อีก ห้า วิถึงจะกินอีกลูกได้ประมาณนี้ผมเพื่อป้องกันการโกง ปั๊มแม่งปั๊มรัวๆอะไรอย่างนี้ก็อมตะครับเออต่อมา crafting นะครับผมเป็นการตั้ง recipe ของเรา เราจะทำการทำไงถึงจะสามารถ craft ดาบนี้ได้ เช่นต้องไปเผาก่อน หรือว่าลมควัน หรือว่าไปใส่ furnace หรือว่าอ่าใส่ตัว craft โดดๆไปเลยครับ อย่างเช่นเรากดเราใส่ตัว craft โดดๆแล้วก็ใส่เข้ามา เห็นตอนนี้ไหมครับผม create new shape recipe ก็คือแบบนะครับเราสามารถตั้งรูปแบบเองได้ว่าเราต้อง craft ไงถึงจะได้ดาบอันนี้ได้ เช่นเราคลิกเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีแบบบอกให้ถ้าเป็นวานิลาแล้วก็บอกชื่อไอเทมครับไอ เออชื่อไอเทมแล้วก็จำนวนตัวอย่างก็จะเป็น diamond สองเขาก็มีตัวอย่างให้อะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้คือ MMOITEM ก็ของ plugin นะครับผม แล้วก็ใส่หมวดหมู่ของมันว่ามันอยู่ในหมวดอะไรพวกนี้ แล้วก็ต่อมาเป็น ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี ก็ชื่อเราหรือว่าไม่ใช่ชื่อเราอะชื่อไอเทมครับสมมติว่าอันนี้เป็นชื่อว่าดาบ test ใช่ไหมล่ะเราก็ใส่ test เข้าไปจำนวนต่อมาก็เป็นจำนวนว่าเราจะใส่จำนวนเท่าไหร่ other คืออื่นๆแบบอาจะใส่อะไรยังไงผมก็ไม่ทราบกันต้องไปเช็ควิกิได้ครับผมเอาละครับต่อมาเป็น craft recipe permission ก็คือต้องมียศอะไรถึงต้องมียศอะไรถึงจะสามารถ craft ไอไอเทมชิ้นนี้ได้ครับ ต่อมาเป็น custom sound นะครับผมก็คือการตกแต่งเสียง ไม่ใช่ตกแต่งเสียงนะแบบประมาณว่าใส่เสียงเข้าไปในไอเทมนะฮะเวลา on hit นะครับก็คือเมื่อเวลาเราตีตีแบบสิ่งมีชีวิตตีอะไรพวกนี้ก็จะมีเสียงอะไรอะไรอย่างนี้ ก็เอาชื่อ name มาระดับเสียงเท่าไหร่อะไรพวกนี้ความยาวอะไรมานี้มั้งผม pitch นี่คืออะไรอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไปทดลองมั่วๆดูครับผมเขาก็มีตัวอย่างมาให้ครับ example อะไรพวกนี้ ก็ลองไปหาดูครับ มันมีในวิกิหมดเลยไอ้พวกนี้ครับผม custom sound อะไรพวกนี้ ต่อมาเป็น element นะครับผมก็คือพวกธาตุต่างๆ สมมติว่าเราอยากถ้าเราทำเป็น MMO RPG เราก็ต้องมีพวกธาตุใช่ไหมครับธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่ได้ครับแต่ว่า damage ก็เป็น damage ไฟ damage ลม อันนี้ก็เป็นพวกป้องกันไฟป้องกันลมอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาเป็น command ก็คือพวก add คำสั่งใส่เข้าไปต่างๆครับแล้วก็มีอย่างเช่นขีด D ไปตั้งหน้าก็คือการตั้ง delay ครับผมขีด C ก็คือการรันคำสั่งในคอนโซลขีด O P ก็คือต้องใช้เฉพาะ O P ประมาณนั้นมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่าอะไรยังไงนะครับผมถ้าใครมี ซี เอ็ม ไอ ก็แนะนำใช้ใน ซี เอ็ม ไอ น่าจะดีกว่านะฮะต่อมาเป็น gem socket นะครับผมก็ประมาณคล้ายๆ gem อ่าจะพูดไงดี ถ้าเล่น อาร์ วี ก็จะประมาณคล้ายๆ rune นะครับส่วนเราใส่ gem เข้าไปเป็น blue แล้วกัน blue gem มันบอกว่าต้องการ blue gem ถึงจะสามารถอ่าใส่ได้ ซึ่ง gem เราก็จะอยู่ในหน้า gem นะฮะ gemstone ตรงนี้นะครับผมเราก็หา blue gem เข้ามา เช่น อันนี้ครับไออันนี้คือของ plugin เขาเอามาให้เป็นต้นแบบนะฮะแล้วก็เอามาทดลองดูกันซึ่งถ้า จี เอ็ม ศูนย์ จี เอ็ม หนึ่ง อยู่มันมันใส่ไม่ได้ครับต้อง จี เอ็ม หนึ่ง ก่อนเท่านั้น โอกาสติดอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็ลากใส่เลย ชึบ อ่าเรียบร้อยครับ ไม่ติดครับ ไม่ใช่ plugin ไม่ติดนะ ก็คือ rune มันไม่ติดนะผมถ้าถ้าไม่ติดก็คือมันจะแตกสลายไปเลย ต่อมานะครับผมเป็น repair type ก็ขอข้ามไปกันครับผมไม่ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน ส่วน ability นี่เหมือนผมจะทดสอบไปคลิปที่แล้วมั้งครับ วิธีการทำวิธีการใส่อะไรพวกนี้ครับ ก็เราก็กดเข้ามาครับ แล้วก็ add ability แล้วก็กดมาอีกรอบ ก็ถ้าเข้ามาเราเราไม่รู้แน่นอนว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็พิมพ์ mi list แล้วก็ ability ครับผม อ่า มันก็จะบอกแบบอะไรวะ ชื่อ ชื่อ skill ต่างๆ แล้วก็ใส่เข้าไปประมาณนี้ เมื่อใส่แล้วมันจะมีให้ตั้งคลิกซ้ายคลิกขวาตั้ง damage ต่างๆตรงนี้เราก็ไปตั้งกันเอาเองนะครับผม ต่อมาเป็นไอเทมอัปเกรดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมขอข้ามจริงๆครับ ผมไม่รู้เลยไอเทมอัปเกรดทำอะไรได้ ส่วนใครที่มี MMOcore นะผม มันจะมีหน้าต่อไป มันจะใส่พวก mana regen หรือว่าอ่า max heart อะไรอะไรพวกเนี้ยมันมันมีละเอียดกว่านี้อีกครับ ถ้าเรามี MMOcore นะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากจะเปิด F Serve แนว MMORPG แล้วก็ผมแนะนำ plugin นี้เลย มันไม่ได้มีแค่ดาบไง มันมีอะไรอาหารอะไรพวกนี้อีกอันนี้ก็ทำทั้งซ่อมอะไรได้ครับผม Anvil วันนี้ผมทำไว้ก่อนที่จะอัดคลิปนะครับ ก็แค่เราเอาออกมาแล้วก็ถ้าดาบเราใกล้แตกเราก็ลากเข้าไปใส่ มันก็จะซ่อมให้เลยประมาณนี้ แล้วก็พวกอาหารอันนี้ก็จะเป็นฮิวเลือดฮิวอะไรเท่าไหร่แล้วก็ นั่นแหละครับ ต่อมาผมก็คงต้องไปสอนไอ้ที่ผมบอกไปครับที่เปลี่ยน uncommon อะไรพวกนั้นนะฮะ ไปไปดูกันเลยดีกว่า นี่ครับผม อันนี้ก็คือหน้าไฟล์เซิร์ฟเวอร์เราใช่ไหมครับไฟล์ plugin เรา แล้วก็มาที่ตัว MMOItem เลยนะครับผม อ่า เมื่อเราเข้ามาแล้ว มันจะมีคำว่า item tier ตรงนี้ เราก็กดเข้ามาเลย นี่ มันก็จะมีพวก trash common uncommon rare แล้วก็แบบ very rare legendary mythical epic magical unicorn อะไรพวกนี้ก็เยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วก็แต่ว่าที่ผมอยากจะเปลี่ยนใช่ไหมตรงเนี้ยผมอยากให้มันเป็นสีขาว แล้วก็เปลี่ยนจากเลขแปดเป็นตัว F นะฮะ มันก็จะกลายเป็นสีขาวแล้วเราเราเปลี่ยนแค่นี้แหละ แล้วเราก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเรา แล้วก็พิมพ์ทับ mi reload แล้วก็ลองดูครับ อ่ะ ไปดาบที่เราสร้างกันเลยดีกว่า ไอที่ item tier นะผม ตอนนี้คือ อ้าวมันเปลี่ยนให้แล้ว โอ้โห นี่ครับผม ทันใดทันตาจริงๆ จากตอนแรกที่มันเป็นสีเทาอ่ะ มันกลายเป็นสีขาวเรียบร้อยครับผม ก็จะมีต่างๆ ซึ่งเราก็จำไม่ได้แล้วก็เปิดดูว่าเช่นเป็น rare ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็น rare อ่า มันก็กลายเป็น rare พวกนี้ครับผม ถ้าอยากเพิ่มเราก็ อ่า ถ้าง่ายๆแล้วผมเราก็ก๊อปมาครับผม ไอ้สีเขียวไม่ต้องก๊อปนะ อ่ะ เราก็ก๊อปมา แล้วก็จัดระเบียบอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ตั้งชื่อใหม่สมมติว่าเป็นสมมติจะมี quest ระดับ evo ครับแบบยังไงอะโคตรมหายากเลยอะอ่าเราก็ใส่ชื่อไปเป็น evo ประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนหมวดหมู่ตรงชื่อเราก็เป็น evo นะครับผม name ก็เป็น evo เหมือนกัน อ่ะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ Ctrl S เพื่อเป็นการเซฟเลย แล้วเราลองเปลี่ยนดูครับว่ามันจะได้เปล่า ชึบอ่านี่ครับมันก็จะมีระดับใหม่มาที่ชื่อว่า Evo นะครับผมซึ่งอ่านั่นแหละมันก็ไปเพิ่มไปตกแต่งอะไรเองได้ หรือใครอยากเปลี่ยนเป็นระดับ quest นี้จากระดับ hard ระดับ normal ระดับ easy อะไรมานี้แล้วก็ไปไปเปลี่ยนกันเองนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะเปลี่ยนอะไรเป็นยังไงนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมซึ่ง จากที่ผมสอนมาผมว่าน่าจะต้องมีคนงงบ้างแหละครับผมก็งงเหมือนกันว่าผมสอนอะไรไปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆใหม่ๆต่อไปนะฮะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ